สรยุทธงานเข้า เจอน้องไบรท์แกงหม้อใหญ่ถามพี่ยังไหวไหมคะ ร่วมงานกันมานานนับสิบปีสนิทกันจนกลายเป็นพี่เป็นน้องที่อยู่ข้างๆเคียงบ่าเคียงไหล่กันมาตลอด สำหรับกรรมกรข่าวคนเก่ง สรยุทธสุทัศนจินดา และผู้ประกาศข่าวสาวสวย ไบรท์พิชยทันจันพุทธ ทุกเช้าของวันจันทร์ศุกร์พี่ยุทธน้องไบรท์ก็มาพร้อมข่าวเข้มข้นเกาะติดทุกเหตุการณ์ทั้งในไทย และทั่วโลกล่าสุดทำเอาแฟนข่าวฮาสนั่นไอจีเมื่อน้องไบรท์ได้โพสต์ภาพพี่ยุทธที่ช่วงนี้ดูหมองคล้ำ ขอบตาดำมากๆ พร้อมแคปชั่นระบุว่า พี่ยุทธยังไหวไหมคะ สรายุทธ เก้าพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด ถ้าพี่ยุทธไหวหนูก็ไหวค่ะ ท่ามกลางแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์กันเพียบอาทิแกงพี่ยุทธมากครับ เหมือนกันทั้งประเทศค่ะ เฮียยุทธน่าจะหนักไปทางดูฟุตบอลหรือเปล่า ช่วงนี้หงเตะบ่อยเหลือเกิน เป็นกำลังใจให้ทั้งสองท่านนะครับ ฮ่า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 หาแกงพี่ยุทธมากค่ะ